มาชมการชกมวยทะเลกันนะครับ สถานที่ชกวันนี้เป็นอบต.ห้วยแถลงนะครับ บ้านหนองเครือนะครับ ซึ่งทางอบต.จัดกิจกรรมการชกมวยทะเลขึ้นมาในงานลอยกระทงนะครับ กติกาก็คือจะชกกัน3ยกนะครับ ถ้าฝ่ายใดตกน้ำก็ต้องแก้มืออีกนะครับ ถ้าตกน้ำ2ครั้งก็แสดงว่าแพ้นะครับ
ยังนิ่งอยู่น้ำเงินเป็นฝ่ายขยับเข้าหา จ้องตาจ้องเอามันจ้องเหม็ง
นี่ไงนี่ไง ถาวรนี่ตั้งอกตั้งใจมากแต่ว่าทำไม่ได้อะไรนั้น
บอกว่าจะเอาของหัวหน้าอีทให้ได้200 บาท
เอา
จ้องจ้อง
สมพงษ์
แตะแตะซ้ายน้ำเงินซ้ายไปก่อนโอ้
ยกซ้ายซ้ายซ้าย
ถอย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 
ไปแล้ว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 
อ่ะรอก่อน
ถอยได้ถอยได้
ใจเย็น อีกครั้งหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งสายลูกเดียวไว้อย่างนั้น
อย่านะ
ขอซ้ายอีกลูกเดียว
รอจ้องอยู่ เขาจ้องตัวเองอยู่นะเขาจ้องตัวเองอยู่
ถาวรหาจังหวะ
อย่าเผลอนะตัวเองอย่าเผลอ
ถาวรหาจังหวะ ออกขวาก็มีว่าอย่างนั้น
อีกนิดขยับไปอีก อีก อีกเอาอย่านะอย่านะอย่านะรออยู่ รออยู่อย่านะ
โอ้โห เอา
ไม่หักได้ไหมไม่หักแล้ว
เอออย่า
ยังไม่พลาด
ไม่หักไม่หักไม่หัก
อย่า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 
เอาแล้ว ถาวร เอาได้อีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่ง
เก่งจริงๆพี่เลี้ยงกูเนี่ย
สมพงษ์ยังไม่พลาดสักยกไว้อย่างนั้น
อย่านะ
ชนะมาตลอด
นี่ ตบไปตั้งบาท
ถาวรก็ยังไม่พลาดเหมือนกัน รอบนี้สู้ สุขใจเลยถาวรนี่มีจังหวะเป็นจุดหลอกด้วย
ไม่หักแล้วไม่หักได้ไม่นอนไม่หักปุ่มหัวหรอ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ยังดูเชิงอยู่
ตรงๆดูลูกนี้จ้องหาจังหวะพุทต่อสู้ จะเผลอยังไงเอาเรียบไหนดี
ขยับเลย
ถาวรขยับเข้าไป
ขยับไป
ส่วนสมพงษ์ก็ ตั้งหมัดซ้ายรอ
จ้องตาเขม็งอยู่ตอนนี้รอจังหวะเดียวครับตอนนี้รอจังหวะเดียว
เข้ามาสินั่น จังหวะเดียวจริงๆจังหวะเดียวจริงๆ
อย่า
ถาวรก็ไม่เพลียงพล้ำไม่ง่าย
น้ำเงินบอกขอจักบาทเนี้ถาวรบอกเข้ามาสิ
หาจังหวะ
เข้ามาเข้ามา เข้ามาขอดูรอดูอยู่รอดูอยู่ เอาไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ยังไม่โดนยังไม่โดน
อย่านะ เอา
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 เอาไปไป อ้าวฟังเสียงนกหวีด
ยกที่สอง ขาวอ่อน โอกาสแน่นเลยส่วนสมพงษ์นี่หาจังหวะตบซ้ายอย่างเดียวอย่างนั้น
รอดูเชิงอยู่ครับตอนนี้
ตบซ้าย
ยกสอง เริ่มมีความมั่นใจยิ่งขึ้น
ตบขวา
ตบซ้าย ตบซ้าย
ซ้าย ตบขวาอีกทีหนึ่งถาวรปัดป้องอยู่
ตบขวา ตบขวา ไม่ลง
ยังไม่สวนเอาแล้ว
ยิงยิง ยิงยิงอย่านะอย่านะ
เอาแล้ว ยัง
อย่านะอย่านะอย่าท้าทายอำนาจมืด
ถาวรจะดูเหลี่ยมดูมุมตกน้ำยังไง
เอาคุยกันอีกนะสองคนน่ะ
ตบขวา
ตอน
มาคุยอีกอยู่เนาะ
ขวามั่งซ้ายมั่งเจ้าไหนดีหลอกล่อแล้วสมพงษ์ เอาเจ้าซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะเว้ยเอาซ้ายก่อน ซ้ายอีกที ขวาก็มี
อย่าไปกอดอย่าไปกอด
ถาวรนี่หาจังหวะหาจังหวะเท่านั้น
หลอกล่อ
หาจังหวะเท่านั้น
หลอกล่อหลอกล่อ อย่า
เอายังอยู่
อย่าตบขวาตบขวา
ยังอยู่ ไม่ยอมเปียกนะยอมเปียกมั่งก็ได้